สวัสดีครับมาพบกับรายการโหราพญายักษ์ประจำเดือนพฤษภาคมนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าพฤหัสที่โคจรเข้าไปอยู่ในภพวินาศนั้นจะเป็นอย่างไรและดาวพุธในเดือนนี้นะครับซึ่งเป็นดาวประจำตัวจะโคจรย้ายถึง3ราศีนะครับและดาวเสาร์ที่ออกจากนะครับนวางวรโคตมะนวางแล้วจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมรับฟังกันนะครับก่อนอื่นฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ยักษ์สักนิดหนึ่งครับเราไปที่ด้านจิตใจกันก่อนนะครับในตอนนี้นะครับจะไม่มีดาวอะไรโคจรมาทับลัคนาแต่ในเดือนมิถุนายนนะครับดาวต่างๆจะเริ่มโคจรมาทับลัคนาแล้วครับดาวประจำตัวซึ่งเป็นดาวพุธนั้นกลับมาเดินเป็นปกติในช่วงตั้งแต่วันที่ 16 เมษายนพอมาถึงในช่วงเดือนพฤษภาคมดาวพุธนั้นจะโคจรเดินค่อนข้างเร็วเป็นพิเศษและนะครับลัคนานั้นได้เกณฑ์กับดาวประจำตัวเพราะฉะนั้นนะครับ ตัวท่านเองนั้นจะมีความสนใจเกี่ยวกับเรื่องงานหมกมุ่นเกี่ยวกับเรื่องการสร้างงานสร้างครอบครัวมากเป็นพิเศษและนะครับในช่วงวันที่ 1 จนถึงวันที่ 7 นั้นนะครับจะมีโอกาสดีๆในชีวิตเข้ามาค่อนข้างเยอะเพราะดาวพุธนั้นอยู่กับดาวอังคารซึ่งดาวอังคารเป็นดาวความสำเร็จเท่ากับว่าในช่วงนี้นะครับก็จะมีโอกาสเกี่ยวกับเรื่องการได้เลื่อนตำแหน่งการได้เลื่อนขั้นหรือนะครับมีการโยกย้ายงานไปในที่ที่ดีกว่าหรือตำแหน่งที่ดีกว่านั่นเองนะครับเพราะดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวเกี่ยวกับเรื่องการงานนั้นก็โคจรเข้าไปอยู่ในเรือนภพวินาศด้วยแต่ในช่วงแรกครับในช่วงวันที่ 1 จนถึงวันที่ 4 นั้นดาวประจำตัวนั้นเสวยสมโนฤกษ์เพราะฉะนั้นในช่วงดังกล่าวจะต่อรองอะไรไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแต่หลังจากวันที่นะครับ4จนถึงวันที่ 7 ดาวพุธเองได้วรโคตมานวางแต่ก็ยังเสวยสมโนฤกษ์อยู่นะแสดงว่าในช่วงนี้นะครับท่านจะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเฉพาะทางได้ดีเป็นพิเศษนั่นเองครับหลังจากนั้นในวันที่ 7 พฤษภาคมดาวพุธครับโคจรเข้าไปอยู่ในภพลาภะลาภะอย่างที่บอกนะครับแปลว่าสำเร็จและไปเจอกับดาวศุกร์และดาวอาทิตย์ครับทั้งดาวศุกร์และดาวอาทิตย์เป็นดาวดีด้วยกันทั้งคู่ครับแสดงว่าถ้าไปติดต่อหน่วยงานหรือไปติดต่องานอะไรต่างๆในช่วงนี้นะครับก็จะถือว่าเป็นช่วงที่ดีครับและสามารถเริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้ในช่วงนี้เพราะดาวศุกร์เองก็เป็นดาวภพปุตตะแต่การเริ่มต้นใหม่ของอันตรงนี้นั้นอาจจะเป็น จากโปรเจกต์ของคนอื่นที่เขาทำแล้วค้างคาไว้หรือทำแล้วมัน run ต่อไม่ได้หรือมันกำลังจะดีแต่คนนั้นไม่มีเวลาเขาก็เลยโยนโปรเจกต์ตรงนี้มาให้กับท่านนะครับและนะครับในช่วงที่ไม่ควรตัดสินใจเลยคือในช่วงวันที่ 9 จนถึงวันที่ 16 ในช่วงนั้น ตัวดาวพุธเองจะเสวยฤกษ์ไม่ดีถ้าต่อรองในช่วงนั้นนะครับจะติดขัดมีปัญหาหรือต่อรองแล้วเสียเปรียบแต่ในทางกลับกันครับในช่วงวันที่ 7 จนถึงนะครับวันที่ 9 ตัวดาวพุธเองแม้ว่าจะเสวยฤกษ์ไม่ดีแต่นะครับมันได้วรโคตมานวางเพราะฉะนั้นมันจะเป็นในลักษณะคือหมูไปไก่มาคือท่านเสียอะไรไปบางอย่างก็จะได้รับผลตอบแทนบางอย่างกลับมาเรียกว่าเป็นอะไรที่ไม่ได้โดนเอาเปรียบมากเหมือนในช่วงวันที่ 9 จนถึงวันที่ 16 ครับและด้านความคิดนะครับก็จะมีการเดินทางไปต่างประเทศในช่วงนี้ด้วยครับหลังจากนั้นวันที่ 14 พฤษภาคมดาวอาทิตย์ย้ายเข้าไปอยู่ในภพวินาศท่านมีเกณฑ์จะเดินทางไปเที่ยวหรือมีเกณฑ์เดินทางไปติดต่อเกี่ยวกับเรื่องงานต่างถิ่นต่างประเทศครับในช่วงนี้กำลังใจท่านจะค่อนข้างดีและดาวนั้นเสวยมหัทโนฤกษ์เพราะฉะนั้นการต่อรองการเจรจาอะไรต่างๆช่วงนี้จะสามารถทำได้หลังจากวันที่ 16 นะครับพฤษภาคมไปแล้วครับหลังจากนั้นครับดาวศุกร์จะย้ายราศีในช่วงวันที่นะครับ 21 พฤษภาคมการย้ายของดาวศุกร์ตรงนี้เป็นเกษตรเพราะนั้นใครที่รอการย้ายงานเปลี่ยนงานเดินทางไปทำงานต่างประเทศหรือมีการโยกย้ายตำแหน่งงานเช่นท่านเคยอยู่สาขาย่อยจะย้ายตำแหน่งขึ้นไปสาขาหลักจะเป็นช่วงที่ดาวศุกร์นั้นย้ายเข้ามาอยู่ตรงนี้ครับดาวศุกร์จะอยู่ตรงนี้ตั้งแต่วันที่ 21 พฤษภาคมและนะครับยาวไปจนถึงวันที่ 14 มิถุนายนนะครับเพราะนั้นตั้งแต่ 21 พฤษภาคมจนถึง 14 นั้นท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องงานค่อนข้างจะเกิน 50% นะครับและหลังจากนั้นวันที่ 25 พฤษภาคมครับดาวพุธจะโคจรเข้าภพวินาศถ้ามองเรื่องด้านจิตใจก็จะต้องระวังเรื่องความเครียดความวิตกกังวลและต้องระวังคำพูดเนื่องจากดาวพุธเป็นดาวคำพูดพอดาวพุธโคจรเข้าไปอยู่ในภพวินาศทำให้พูดไม่คิดพูดแล้วก่อให้เกิดนะครับศัตรูหรือก่อให้เกิดความไม่ถูกใจ ไม่พอใจได้และอีกในทางกลับกันเนื่องจากเป็นดาวประจำตัวหลังจากวันที่ 25 พฤษภาคมที่ดาวพุธย้ายเข้าไปอยู่ในภพวินาศอาจารย์ไม่แนะนำให้ลงทุนย้ายงานเปลี่ยนงานหรือให้ใครยืมตังค์เรียกว่ามีอะไรทำไปอย่าไปเริ่มทำอะไรใหม่ในช่วงเวลาดังกล่าวครับและดาวพุธที่เดินไวนะครับแค่วันที่ 10 มิถุนายนก็สามารถทำอะไรได้ต่างๆครับเพราะว่าเดี๋ยวดาวพุธก็จะย้ายมาอยู่ในราศีพฤษภในช่วงวันที่ 10 มิถุนายนนะครับเท่ากับว่าจะมีช่วงนะครับไม่สามารถทำอะไรได้แค่ประมาณ 15 วันเท่านั้นเองครับเดี๋ยวเรามาดูเกี่ยวกับเรื่อง การเงินกันบ้างดีกว่านะครับในตอนนี้ยังไม่มีดาวอะไรโคจรเข้ามาอยู่ในราศีกรกฎซึ่งเป็นเรือนภพการเงินครับแต่ในตอนนี้ดาวอาทิตย์นะครับโคจรอยู่ในภพลาภะและดาวศุกร์ก็โคจรเข้ามาอยู่ในภพลาภะแสดงว่าในช่วงนี้ท่านติดต่อเจรจางานอะไรต่างๆจะมีความสำเร็จเข้ามาค่อนข้างดีและมีรายได้เสริมเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับในช่วงวันที่ 1 จนถึงวันที่ 21 นะครับจะเป็นช่วงที่สามารถที่จะมีรายได้เสริมเป็นกอบเป็นกำในช่วงเวลาดังกล่าวครับแต่ว่าดาวรายได้หลักของคนลัคนาราศีเมถุนเองเป็นดาวจันทร์ครับดาวจันทร์นั้นเดินค่อนข้างเร็วเพราะฉะนั้นอาจารย์จะพูดเป็นรายวันให้ช่วงไหนดีสามารถลงทุนได้สามารถซื้อของมีราคาได้ช่วงไหนไม่ดีนะครับมีอะไรทำไปอย่าได้ลงทุนหรือถ้าใครมาติดต่องานในช่วงนั้นก็ปฏิเสธหรือเลื่อนการนัดพบไปก่อนครับอ่ะเดี๋ยวมาเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคมจนถึงวันที่ 2 พฤษภาคมเวลาเที่ยงนะครับดาวจันทร์โคจรตกภพมรณะช่วงนี้สามารถทำได้อย่างเดียวคือขายของเก่าขายของมือสองขายของเก็บสะสมหรือขายอสังหาริมทรัพย์ที่ตัวเองมีอยู่ครับ หลังจากนั้นครับในช่วงวันที่ 2 จนถึงวันที่ 4 เวลา 15.00 น.ดาวจันทร์ไปเจอกับดาวเสาร์ครับในช่วงนี้อาจารย์มองว่าให้ระวังจะถูกยืมเงินนะครับเรื่องการเงินดูแล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเพราะว่าจันทร์กับเสาร์นั้นเป็นดาวคู่ศัตรูแต่ในทางกลับกันถ้าท่านนะครับดีลเกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์ขายของมือสองหรือนำเข้าส่งออกก็มีเกณฑ์ได้ในช่วงดังกล่าวเท่ากับว่าถ้าไม่ได้ทำอย่างที่บอกช่วงนี้ปัญหาอุปสรรคจะเยอะหน่อยครับ หลังจากนั้นวันที่ 4 จนถึงวันที่ 6 เวลา 17.00 น.ดาวการเงินโคจรมาทับตัวถ้ารอเงินอยู่ได้เงินแน่นอนนะครับในช่วงนี้เงินจะมาจากการ service บริการแล้วก็มาจากการที่ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตารักใคร่หยิบยื่นให้ครับหลังจากนั้นวันที่ 6 จนถึงวันที่ 8 เวลา 2 ทุ่มเป็นช่วงหาเงินง่ายได้เงินไม่ยากแล้วก็จะได้เยอะกว่าที่คาดที่หวังไว้เพราะนั้นถือว่าสามารถนัดคุยเจรจาในช่วงนี้ได้ครับ หลังจากนั้นวันที่ 8 จนถึงวันที่ 10 เวลาเที่ยงคืนครับแม้ว่าดาวจันทร์เป็นอุดแล้วก็เจอกับดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวคู่ธาตุแต่จันทร์กับราหูที่โยกกันอาจารย์มองว่าถ้ารอเงินอยู่จะได้เงินก้อนใหญ่แต่ถ้าลงทุนห้ามลงทุนในช่วงนี้มีเกณฑ์โดนหลอกค่อนข้างสูงครับหลังจากนั้นในวันที่ 10 จนถึงวันที่ 13 เวลา 7 โมงเช้าครับดาวจันทร์โคจรมาทับตัวช่วงนี้ได้เงินรัวๆครับได้จากการพูดได้จากการเจรจาพูดคุยอะไรต่างๆครับถือว่าเป็นช่วงดีที่สามารถจะนัดคุยเจรจาเกี่ยวกับเรื่องเงินทองได้ครับหลังจากนั้นดาวจันทร์เป็นเกษตรครับวันที่ 13 จนถึงวันที่ 15 เวลา 16.00 น.ครับดาวจันทร์โคจรไปเป็นเกษตรเท่ากับว่าช่วงนี้รายได้ค่อนข้างดีอย่างไรเสียมีเงินเข้ากระเป๋าแน่นอนครับ หลังจากนั้นวันที่ 15 จนถึงวันที่ 18 เวลาตี 2ถือว่าเป็นช่วงไม่ดีครับจันทร์กับเสาร์ที่เล็งกันมีอะไรทำไปอย่าลงทุนอะไรใหม่ครับอุปสรรคด้านการเงินการทองในช่วงนี้ค่อนข้างมีมากครับ หลังจากนั้นวันที่ 18 จนถึงวันที่ 20 เวลา 14.00 น.ดาวจันทร์ได้ตำแหน่งราชาโชคเป็นช่วงหาเงินง่ายได้เงินไม่ยากนะครับแต่เนื่องจากโดนดาวราหูเล็งเพราะฉะนั้นถ้ามีคนอายุมากกว่าชวนมาลงทุนอย่าให้ไปนะครับ ในช่วงวันที่ 20 จนถึงวันที่ 23 เวลาตี 1ครับดาวจันทร์โคจรอยู่ในภพปุตตะช่วงนี้จะมีรายได้จากต่างประเทศมีรายได้ใหม่ๆหรือสิ่งที่ท่านทำไว้เริ่มผลิดอกออกผลครับมีรายได้เข้ามาค่อนข้างดีครับ หลังจากนั้นวันที่ 23 จนถึงวันที่ 25 เวลา 10 โมงเช้าครับในช่วงนี้เป็นวันจันทร์เพ็ญครับดาวโคจรอยู่ในภพอรินะครับแต่อาจารย์มองว่าได้รับกระแสดีจากดาวอาทิตย์ดาวศุกร์และดาวพฤหัสท่านจะมีโชคมีลาภแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันงานตัวแทนนายหน้างานแก้ปัญหาจะสามารถทำได้ค่อนข้างดีในช่วงเวลานี้ครับ วันที่ 25 จนถึงวันที่ 27 เวลา 16.00 น.ครับในช่วงนี้ดาวประจำตัวโคจรเข้าไปอยู่ในภพคนรักครับมีเกณฑ์เจอคนถูกใจแล้วก็มีเกณฑ์มีโชคมีลาภแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันครับคนที่เข้ามาในช่วงนี้มีตังค์ด้วยเพราะนั้นลองเก็บไว้พิจารณาดู นะครับหลังจากนั้นวันที่ 27 จนถึงวันที่ 29 เวลา 2 ทุ่มครับดาวจันทร์โคจรตกภพมรณะอีกครั้งหนึ่งแสดงว่านะครับอย่าเอาเงินติดตัวออกจากบ้านเยอะอย่าซื้อของมีราคาในช่วงนี้ทำได้อย่างเดียวคือขายของมือสองขายของเก็บสะสมครับ หลังจากนั้นวันที่ 29 จนถึงวันที่ 31 เวลา 5 ทุ่มครับดาวจันทร์เจอกับดาวเสาร์อีกครั้งหนึ่งช่วงนี้แต่ดาวทั้งอย่างนั้นเข้าไปอยู่ในภพวินาศแล้วนะครับถ้าใครทำเกี่ยวกับเรื่องของมือสองต่างประเทศการนำเข้าส่งออกถือว่าเป็นช่วงที่ดีครับแต่ถ้าไม่ได้ทำอะไรอย่างนั้นจะมีปัญหาแล้วก็อุปสรรคค่อนข้างเยอะหน่อยครับ หลังจากนั้นวันที่ 31 เวลา 5 ทุ่มไปแล้วครับดาวจันทร์ไปเจอกับดาวราหูและดาวอังคารนะครับช่วงนี้ก็มีเกณฑ์ได้ตังค์ครับมีเกณฑ์สามารถต่อรองเกี่ยวกับเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานหรือเงินเดือนได้นะครับช่วงนี้อาจารย์สังเกตว่านะครับงานเงินนั้นจะมีปัญหาสักเล็กน้อยแต่เวลาได้จะได้เป็นก้อนใหญ่นะครับเพราะนั้นใครที่มีทั้งรายได้หลักนั้นถือว่าโอเคเลยส่วนใครที่มีรายได้เสริมถ้าจะลงทุนอะไรในช่วงนี้อาจารย์จะแนะนำเป็นช่วงวันที่ 21 พฤษภาแต่ไม่เกินวันที่ 25 คือก่อนดาวพุธนั้นโคจรเข้าไปอยู่ในภพวินาศนั่นเองดาวพุธจะย้ายเข้าไปอยู่ในภพวินาศวันที่ 25 เวลา 14.00 น.เพราะฉะนั้นนะครับพยายามเริ่มก่อนวันที่ 25 เวลาบ่าย 2 นั่นเองครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องการเงินและรายได้เสริมส่วนการรับลูกน้องนะครับถ้าจะเอาลูกน้องเป็นคนที่มีฝีมือนะครับอาจารย์แนะนำนะครับว่าไปดึงลูกน้องชาวบ้านมาจะเป็นในช่วงตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 21 ครับแต่ถ้าอยากเป็นลูกน้องที่คอยเป็น backup ให้เราดูแลหลังบ้านให้เราไม่ต้องเดินทางไปกับเราด้วยน่าจะเป็นในช่วงหลังจากวันที่ 21 แต่ไม่เกินวันที่ 25 ครับเพราะถ้าเลยวันที่ 25 ท่านจะมีการปากเปียกปากแฉะคือพูดกับลูกน้องเยอะไปหน่อยในช่วงเวลาดังกล่าวครับ ทีนี้นะครับเราก็มาดูในส่วนของด้าน การงานกันบ้างนะครับด้านการงานสำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนรายการโหราพญายักษ์สามารถโอนมาได้เลยนะครับที่ PromptPay เบอร์โทร 0934512345 นะครับชื่อบัญชีพิพัฒน์โยธาทะยักษะครับลืมไปเอาเรื่องสุขภาพก่อนนะครับเราจะไล่เป็นด้านจิตใจการเงินสุขภาพการงานแล้วก็ความรักงั้นเดี๋ยวเราไปด้านสุขภาพกันแล้วกันนะครับในเดือนนี้ไม่มีดาวอะไรโคจรเข้าไปอยู่ในภพมรณะแล้วนะครับดาวมรณะไม่ได้ไปเล็งอะไรกับใครแต่เผอิญดาวมรณะนั้นอยู่กับดาวเกตซึ่งเป็นดาวอุบัติเหตุและ ส่งกระแสไปถึงกับดาวมฤตยูด้วยเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีเมถุนถ้าดวงไม่ค่อยดีพื้นดวงมีปัญหาในดวงนี้มีเกณฑ์ผ่าตัดครับแต่ถ้าคนลัคนาราศีเมถุนในพื้นดวงดวงค่อนข้างดีในเดือนนี้ก็มีแค่การเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายในเดือนนี้ต้องโฟกัสอย่างแรกคือเกี่ยวกับเรื่องระบบหายใจครับในเดือนนี้ดาวเสาร์นั้นโคจรติดพิษครุฑเพราะฉะนั้นท่านจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องระบบหายใจหรือเกิดอุบัติเหตุจากลมเป็นต้นเหตุเช่นตกบันไดตกต้นไม้ ยางแตกยางรั่วยางระเบิดนะครับหรือเกิดเขาเรียกอะไรครับแก๊สรั่วแก๊สระเบิดอะไรลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นท่านจะต้องระวังในส่วนของตรงนี้เป็นพิเศษและดาวมรณะเองนั้นโคจรเข้าไปอยู่ในภพสุภะแสดงว่าท่านก็จะต้องระวังสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะมีการเจ็บไข้ได้ป่วยได้ในช่วงเวลาดังกล่าวครับและด้วยความที่ดาวเกตนั้นเจอกับดาวมรณะและยิงไปถึงดาวมฤตยูด้วยเพราะฉะนั้นนะครับในช่วงนี้นอกจากเป็นตัวท่านแล้วนะครับต้องระวังแฟนหรือคนรักเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายด้วยเพราะดาวพฤหัสเองเป็นดาวคนรักตอนนี้ดาวคนรักนั้นอยู่กับดาวมฤตยูครับซึ่งมันเป็นมุมที่ไม่ค่อยดีเลยครับแล้วก็ตัวดาวเสาร์เองนะครับก็จะเสวยฤกษ์เทวีฤกษ์อย่างนี้ทั้งเดือนเลยนะครับส่วนในเดือนหน้าเนี่ยจะโคจรเข้าไปอยู่ เพชฌฆาตฤกษ์แล้วเพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่าในช่วงเดือนนี้น่ากลัวมากกว่าเพราะว่าดาวนั้นมันโคจรติดพิษทีนี้นะครับในช่วงวันที่ 1 จนถึงวันที่นะครับ9ในช่วงวันที่ 1 จนถึงวันที่ 9 ดาวพุธนะครับจะเริ่มโคจรติดพิษนาคด้วยเพราะฉะนั้นต้องระวังนอกจากระวังเรื่องระบบหายใจแล้วให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องภูมิแพ้ผิวหนังระวังเรื่องน้ำร้อนแล้วก็ระวังเรื่องอุบัติเหตุจากน้ำเท่ากับว่าในช่วงดังกล่าวให้ระวังทั้งน้ำทั้งลมเลยครับและหลังจากนั้นวันที่ 14นะครับพฤษภาดาวอาทิตย์ครับย้ายราศีดาวอาทิตย์เป็นดาวสัตว์ชะเพราะนั้นถ้าจะไปเที่ยวอาจารย์แนะนำให้ไปเที่ยวที่สบายสบายเดินทางสะดวกอย่าไปเดินป่าอย่าไปเดินเขาอย่าไปที่ลำบากมีเกณฑ์ที่จะประสบเหตุแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันเกิดขึ้นในช่วงเวลาดังกล่าวเพราะนั้นเดินป่าเดินเขาไปที่สูงไปที่กันดารไม่แนะนำสำหรับคนลัคนาราศีเมถุนนะครับหลังจากนั้นวันที่ 21 พฤษภาครับดาวศุกร์โคจรเข้าไปอยู่ในบ้านตัวเองแต่เป็นดาววินาศวินาศแปลว่าต่างประเทศใครที่รอจะเดินทางไกลไปต่างถิ่นต่างประเทศมีเกณฑ์จะได้ไปในช่วงหลังจากวันที่ 21 พฤษภาไปจนถึงวันที่ 14 มิถุนายนครับทีนี้ด้านอุบัติเหตุทางรถยนต์จะต้องระวังในช่วงวันที่ 25 พฤษภาครับเพราะว่า ดาวพุธนอกจากจะเป็นดาวประจำตัวแล้วยังเป็นดาวเกี่ยวกับเรื่องนะครับบ้านรถที่ดินของคนลัคนาราศีเมถุนด้วยเพราะฉะนั้นในช่วงเวลาดังกล่าวก็จะต้องระวังอุบัติเหตุทางรถยนต์ไม่ไปทางลัดให้เดินทางทางหลักไม่ไปไหนคนเดียวมีเพื่อนไปด้วยนะครับลักษณะนั้นนะเพราะฉะนั้นนะครับช่วงที่อันตรายที่สุดของคนลัคนาราศีเมถุนจะเป็นช่วงปลายปลายเดือนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากวันที่ 25 นะครับพฤษภาคมเป็นต้นไปเพราะฉะนั้นนะครับหลังจาก 25 พฤษภาต้องระวังทั้งอุบัติเหตุสุขภาพร่างกายการเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็ต้องระวังคำพูดด้วยนะครับไปไหนมาไหนเก็บคำพูดไว้อย่าพูดมากอาจจะโดนต่อยปากได้นะครับเพราะว่าพุธแปลว่าปากพอไปอยู่ในภพวินาศแสดงว่าจะเจ็บตัวแบบหาคนกระทำไม่ได้ครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดสำหรับเรื่องสุขภาพครับเดี๋ยวเรามาดูเกี่ยวกับเรื่องการงานกันดีกว่าครับ สำหรับท่านใดที่อยากจะทำบุญแต่ไม่รู้ว่าจะทำบุญอะไรดีอาจารย์แนะนำนะครับ1ครับไปสร้างพระเจดีย์ซึ่งบรรจุพระบรมสารีริกธาตุหรือจะปูพื้นทางเดินวัดที่วัดท้ายย่านก็ได้นะครับเลขบัญชีสามารถโอนตรงเข้าได้ที่วัดเลยนะครับอาจารย์ทำเป็นนะครับกราฟิกให้อยู่ในคลิปแล้วก็นะครับฝากอนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยครับอ่ะทีนี้เรามาดูด้านการงานกันนะครับช่วงไหนที่เหมาะที่สุดในการเจรจาเรื่องงานเจรจาเรื่องเงินเดือนให้กลับไปดูที่ดาวจันทร์อาจารย์บอกช่วงไหนดาวจันทร์ดีช่วงนั้นนัดคุยนัดเจรจานัดต่อรองเกี่ยวกับเรื่องเงินได้เนื่องจากดาวการงานเป็นดาวพฤหัสพอดาวพฤหัสโคจรไปอยู่ในภพวินาศและส่งกระแสถึงดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวมรณะทำให้คนลัคนาราศีเมถุนมีเกณฑ์ย้ายงานเปลี่ยนงานหรือเดินทางไปต่างประเทศเกิน 70% นะครับใครที่ทำงานอยู่ไม่คิดว่าจะมีการโยกย้ายไม่คิดว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอาจารย์ว่าอย่างต่ำๆก็จะมีการเปลี่ยนแปลงลักษณะการทำงานเช่นเคยขายทอดปาตั้งโกอยู่หน้าปากซอยอาจจะพัฒนากลายเป็นขายปาตั้งโกออนไลน์ในช่วงเช้าก็จะมีเกณฑ์ลักษณะนั้นเข้ามาคือจะมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องงานส่วนใครที่อยากย้ายงานเปลี่ยนงานหรือหางานใหม่ก็จะมีเกณฑ์ในช่วงนี้ดาวราหูนั้นเป็นดาวเจ้าเรือนภพสุภะสุภะแปลว่าหัวหน้าสุภะแปลว่าเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการเพราะนั้นนะครับคนลัคนาราศีเมถุนก็มีเกณฑ์ที่จะได้เป็นเจ้าของธุรกิจในช่วงนี้แต่ถ้าอยากจากใจอาจารย์เลยอาจารย์อยากให้คล้ายๆว่าค่อยๆเริ่มอย่าไปแบบว่ามี10ล้านลงมันหมดเลย10ล้านค่อยๆเริ่มทีละสเต็ปค่อยๆเริ่มไปนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือดาวความสำเร็จคือดาวอังคารก็โคจรอยู่ในภพการงานเพราะนั้นถ้าไม่เลือกงานมากจนเกินไป อย่างไรเสียอาจารย์ว่าได้งานอย่างแน่นอนนะครับและด้วยความที่ดาวการงานเองเสวยโจโลเลิกเพราะฉะนั้นงานที่ท่านเริ่มหรืองานที่เป็นเปลี่ยนไปนั้นจะเป็นงานที่ถนัดอาจจะเป็นงานต่างถิ่นงานต่างจังหวัดหรืองานต่างประเทศถ้ามีการสอบคัดเลือกท่านก็จะได้รับคัดเลือกนะครับเพราะในช่วงนี้ดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวการงานนั้นเสวยโจโลเลิกโจโลเลิกแปลว่าฉลาดทันคนนั่นเองครับและ หลังจากวันที่ 7 เป็นต้นไปนะครับอังคารราหูจะอยู่ด้วยกันเพียง2ดวงได้คู่ธาตุลมเพราะฉะนั้นใครที่ทำงานด้านเซลล์ด้าน service ด้านการบริการด้านการแย่งชิงนะครับการดึงลูกค้าจะมีความสามารถจะเป็นงานที่ดีเข้ามาในช่วงเวลาดังกล่าวครับแล้วก็ในช่วงวันที่ 14 พฤษภาคมดาวอาทิตย์ครับย้ายราศีท่านก็จะมีเกณฑ์ไปศึกษาไปดูงานหรือไปเรียนรู้งานอะไรใหม่ๆในช่วงนี้หรืออาจจะมีเพื่อนนะครับซึ่งทำงานอยู่ในองค์กรนั้นฝากหรือผลักดันให้ท่านได้งานดีๆในช่วงดังกล่าวครับหลังจากนั้นอีก7วันครับวันที่21ดาวศุกร์ครับย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านตัวเองเพราะนั้นในช่วงนี้ถ้าใครรอไปต่างถิ่นต่างประเทศไปเมืองนอกอยู่จะมีเกณฑ์ได้ไปในช่วงนี้ครับก็ถือว่าสำหรับใครที่ต้องการย้ายงานเปลี่ยนงานหรือไปทำงานต่างประเทศช่วงนี้จะมีเกณฑ์เกิน 70% ครับและหลังจากวันที่25 พฤษภาดาวพุธก็โคจรเข้าไปอีกดาวพุธนอกจากเป็นดาวประจำตัวท่านยังเป็นดาวที่อยู่อาศัยแสดงว่างานที่มีเข้ามาจะเป็นงานสอนภาษาต่างถิ่นงานสอนภาษาต่างประเทศหรือเป็นงานที่ต้องย้ายที่อยู่ไปอยู่อีกที่หนึ่งนะครับถ้าดวงธรรมดาก็อาจจะไปต่างจังหวัดถ้าดวงดีจัดก็อาจจะไปต่างประเทศอะไรลักษณะนั้นนะครับเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะเปลี่ยนแปลงนะครับเดือนนี้จะเป็นเดือนเปลี่ยนแปลงของคนลัคนาราศีเมถุนอย่างชัดเจนนะครับส่วนการลงทุนอาจารย์มองว่าสามารถทำได้นะครับช่วงที่ดีที่สุดคือต้องให้ดาวพุธดีให้ดาวศุกร์ดีนะครับทั้งพุธแล้วก็ศุกร์นั้นนะครับจะเริ่ม นะครับดีนะครับศุกร์เนี่ยจะเริ่มดีหลังจากวันที่ 5 พฤษภาคมดาวพุธจะเริ่มดีนะครับทั้งเดือนเลยแต่ว่าไม่ดีในช่วงวันที่ 9 จนถึงวันที่ 16 เท่ากับเอาง่ายๆเลยนะครับ 1-5 นะครับอย่าลงทุน 9-16 อย่าลงทุนนอกนั้นนะครับสามารถลงทุนได้แต่ไม่เกินวันที่ 25 เพราะว่าดาวประจำตัวโคจรเข้าไปอยู่ในภพวินาศถ้าลงทุนในช่วงนั้นจะค่อนข้างเครียดและถามว่าอาจารย์ครับแล้วดาวโคจรเข้าไปอยู่ในภพวินาศเยอะๆไม่เสียเหรอไม่ได้เสียอะไรนะครับเพราะว่า ดาวศุกร์นั้นเป็นบ้านของเขาเองแสดงว่ามันจะเป็นตัวรายได้เสริมนำเข้าส่งออกหรือมีอาชีพที่เราไม่อยากบอกใครอาจจะไม่ได้ผิดกฎหมายแต่อาจจะเริ่มทำเองที่บ้านเช่นบางคนเป็นพนักงานบริษัทอาจจะเริ่มปลูกถั่วปลูกต้นไม้เลี้ยงสัตว์เพาะไส้เดือนอะไรลักษณะนั้นที่บ้านเล่นๆแล้วก็มันก็สามารถเป็นอาชีพเลี้ยงดูเราได้ในอนาคตลักษณะนั้นนะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่าในช่วงเดือนนี้นะครับสามารถย้ายงานเปลี่ยนงานได้มุมดาวค่อนข้างดีแล้วก็ดาวราหูที่ส่งกระแสเนี่ยคนลัคนาราศีเมถุนมีเกณฑ์จะได้เป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการในช่วงที่ดาวราหูอยู่ตรงนี้ครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องการงานครับเรามาดูเรื่องสุดท้ายกันนะครับเกี่ยวกับด้าน ความรักนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางให้อาจารย์หน่อยนะครับในเดือนนี้นะครับสำหรับคนโสดนะดาวพฤหัสอยู่ในภพวินาศอาจารย์บอกเลยดาวพฤหัสที่อยู่ในภพวินาศมันจะเป็นการคบแบบไม่เปิดเผยคบแบบไม่เปิดตัวคบแบบรู้กันแค่2คนและดาวมันเสวยโจโลเลิกเพราะฉะนั้นมันจะได้กันแบบไวว่องว่องไวแต่มีข้อเสียคือนะครับคนที่เข้ามาจะเป็นคนที่มีความลับค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ดูตามนี้พฤหัสอยู่กับมนุษยูแสดงว่าอาจจะเป็นคนต่างถิ่นต่างประเทศต่างชาติหรือเป็นคนประหลาดประหลาดแปลกๆอาจจะเจอจากโซเชียลอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับหรืออาจจะเป็นพวกนะครับไอทีวิศวกรวิศวกรรมหรือเครื่องยนต์กลไกอะไรลักษณะนั้นนะครับลักษณะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะนะครับบ้างานครับแต่มีความเอาแต่ใจค่อนข้างสูงเลยหลังจากนั้นวันที่7ดาวพุธย้ายราศีครับคนที่เข้ามาในช่วงนี้นะครับต่างคนต่างไม่เปิดเผยตัวเพราะนั้นจะเป็นการคบแบบลับๆอย่างไงก็เช็คสักหน่อยว่ามันมีแฟนอยู่หรือยังนะครับคนที่เข้ามานะครับอาจารย์ว่าการงานค่อนข้างดีการเงินค่อนข้างดีแต่จะมีข้อเสียนิดนึงก็คือมีอะไรไม่ค่อยบอกไม่ค่อยกล่าวนะครับหลังจากนั้นวันที่14ครับ ดาวอาทิตย์โคจรไปเจอกับดาวพฤหัสเป็นดาวคู่มิตรท่านอาจจะเจอจากการไปเที่ยวเดินทางระยะใกล้ๆอาทิตย์กับพฤหัสเป็นดาวคู่มิตรเพราะฉะนั้นนะครับคนที่เข้ามาก็จะสนับสนุนอุ้มชูท่านค่อนข้างดีเป็นพิเศษแต่หลังจากวันที่7และจนถึงวันที่21คนที่เข้ามาจะค่อนข้างปากร้ายนะครับแล้วก็ค่อนข้างหื่นมีความต้องการทางเพจสูงนะครับหลังจากนั้นวันที่21ดาวศุกร์ย้ายราศีครับจะเป็นคนที่นะครับคิดอย่างไรจะพูดอย่างนั้นการเงินค่อนข้างดีมีรายได้หลายทางมีรายได้ทั้งแบบเปิดเผยและไม่เปิดเผยนะครับเป็นคนที่ค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเองสติปัญญาค่อนข้างดีครับหลังจากนั้นวันที่ 25 ดาวพุธกับดาวพฤหัสไปอยู่ด้วยกัน แสดงว่าท่านก็จะมีเกณฑ์เจอคนถูกใจและนะครับก็จะมีคนมาถูกใจท่านอะไรลักษณะนั้น แต่ด้วยความที่ดาวพุธมันไปอยู่ในภพวินาศเพราะนั้นมันก็จะเป็นการคบกันแบบไม่เปิดเผยหรือคบกันแบบท่านอาจจะมีความวิตกกังวลสักหน่อย แต่มีข้อดีคือคนที่เข้ามาในช่วงนี้นิสัยรวยครับหาเงินเก่งรายได้ดี มีเสน่ห์หน้าตาดี แต่ทีเนี้ยจะต้องค่อนข้างขี้หึงนิดนึง อาจจะไม่ต้องหึงชวนทะเลาะแต่ว่าต้องตรวจสอบนิดหน่อยเพราะว่ามันจะเป็นการคบแบบไม่เปิดเผย เพราะว่าถ้าคบแบบเปิดเผยแล้วอาจจะคบกันไม่ยืดนะครับเจ้านายไม่ยอมรับสังคมไม่โอเคอะไรลักษณะนั้นจริงๆก็อาจจะไม่ใช่คนเลวอะไรแต่เพียงแต่ว่าอาจจะโดนสังคมบูลลี่อยู่อะไรลักษณะนั้นอาจารย์มองนะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ไม่ได้เจอคนที่แบบทำอะไรเทาๆทำอะไรดักๆหรือทำอะไรผิดกฎหมายนะครับสามารถคบได้และมันมีเกณฑ์ได้กันค่อนข้างไวเพราะฉะนั้นบริหารจัดการดีๆนะครับแล้วก็ตรวจสอบสักนิดนึงว่าตกลงโสดจริงหรือเปล่าส่วนสำหรับคนที่ มีแฟนอยู่แล้วเกณฑ์เลิกกันนั้นยังไม่มีนะครับตกงานอยู่ได้งานแน่นอนครับแล้วก็ด้านสุขภาพจะต้องมีการระมัดระวังนะครับแฟนของคนลัคนาราศีเมถุนมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยผ่าตัดนะครับเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์ตกจากที่สูงหรือเป็นลมได้ในช่วงเดือนนี้ทั้งเดือนเลยด้านการเงินนะครับในช่วงวันที่ 16 พฤษภาแฟนของคนลัคนาราศีเมถุนมีเกณฑ์ถูกหวยด้วยนะครับดูแล้วเรื่องเงินเรื่องงานไม่มีปัญหาให้ระวังสุขภาพของตัวคนลัคนาราศีเมถุนแล้วก็แฟนคนรักด้วยแล้วกันครับวันนี้ลาไปก่อนฝากกดถูกใจด้วยนะครับสวัสดีครับ